สวัสดีครับผมบอลคนเล่าเรื่องหลอน เรื่องมันเกิดขึ้นกับหนึ่ง เป็นลูกสาวของลุงหนักหนึ่งอายุ 40 ปีน้ำหนัก 80 กิโลสูง 180 เซนติเมตรดูแล้ว ก็ไม่ได้เป็นคนอ้วนเพราะว่าเขาเป็นคนสูงตัวใหญ่ หนึ่งเป็นคนสุขภาพแข็งแรงปกติเหมือนคนทั่วไป แต่อยู่มาวันหนึ่งหนึ่งก็น้ำหนักลดลงมาเรื่อยๆ จนเหลือเพียงแค่ 43 กิโลภายในระยะเวลาไม่ถึง 1 เดือน ทั้งที่ทานอาหาร ได้ปกติไม่ได้ลดน้ำหนักหรือว่าทานยาลดความอ้วนแต่อย่างใดอาการที่เป็นก็คือจะไม่ค่อยมีแรงน้ำหนักลดผิดปกติทางญาติก็เลยบอกว่าให้ลองไปหาหมอตรวจดูพ่อก็เลยพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลประจำอำเภอ ผลตรวจออกมาก็ไม่พบสาเหตุไม่พบโรคจึงให้กลับบ้านพอกลับมาอยู่บ้าน1 อาทิตย์อาการก็หนักขึ้น จากที่ไม่มีแรง ก็กลายเป็นเดินไม่ได้พอเดินไม่ได้ก็พาไปหาหมอตรวจอีกรอบ คราวนี้หมอให้นอนดูอาการที่โรงพยาบาล1 คืนและตอนเช้ามาอาการหนึ่งก็กลับมาเป็นปกติและกลับมาเดินได้เหมือนเดิม พอหมอตรวจดูแล้วผลออกมาทุกอย่างปกติก็เลยให้กลับบ้านได้พอกลับมาอยู่บ้านก็มีอาการเหมือนเดิมอีก อ่อนแรงเดินไม่ได้เป็นอย่างนี้อยู่3 รอบภายในระยะเวลา1 เดือนเข้าโรงพยาบาลเป็นว่าเล่นคือพอไปโรงพยาบาลตอนเช้าก็อาการดีขึ้น แต่พอกลับมาบ้านก็เป็นอีกจนเป็นหนักขึ้นเรื่อยๆถึงขั้นนั่งเหม่อลอยพูดไม่รู้เรื่อง ถามคำตอบคำเมื่อพึ่งทางแพทย์แผนปัจจุบันไม่ได้ผลลุงหนักผู้เป็นพ่อเลยตัดสินใจพาหนึ่งไปหาพระที่วัดแห่งหนึ่ง เมื่อขับรถไปถึงหน้าซุ้มประตูวัด หนึ่งก็อ้วกออกมาทันที อ้วกออกมาเยอะมากในอ้วกนั้นมีเส้นผมเป็นจำนวนมากลุงหนักเขาเห็นอย่างนั้น ก็จะเอื้อมมือไปจับเส้นผมในกองอ้วกขึ้นมาดู อยู่ๆก็มีพระรูปหนึ่งเดินออกมาจากวัดแล้วตะโกนบอกลุงหนักว่าโยมอย่าไปจับนะ แล้วก็ให้ช่วยกันหาหนึ่งเข้ามาในกุฏิพระรูปนั้นระหว่างนั้นหนึ่งก็ยังไม่มีแรงตาลอยอยู่ตลอดเวลาพระท่านทำน้ำมนต์ให้อาบและกิน หลังจากที่กินน้ำมนต์เข้าไปหนึ่งก็อ้วกออกมาอีกแถมมีเส้นผมออกมาด้วยแต่น้อยลงกว่ารอบแรกๆหลังจากอาบน้ำมนต์ทำพิธีเสร็จ พระท่านก็ตรวจดูดวงชะตาให้ก็บอกว่าหนึ่งโดนของสิ่งนี้มันแรงมาก อาตมาช่วยอะไรไม่ได้จริงๆคงต้องแล้วแต่เวรแล้วแต่กรรมที่ทำมา เมื่อพระพูดอย่างนั้นลุงหนักจึงพาหนึ่งกลับมาบ้านเมื่อมาถึงบ้านหนึ่งก็ยังคงนั่งเหม่อลอยถามคำตอบคำร่างกายไม่มีแรง แต่คราวนี้ถึงขั้นต้องป้อนข้าวป้อนน้ำอาบน้ำให้เลย ต่อมา2 อาทิตย์มีญาติมาแนะนำให้ไปหาร่างทรงคนหนึ่งที่จังหวัดหนึ่งทางภาคกลางเขาว่ากันว่าเก่งมาก วันรุ่งขึ้นลุงหนักเขาก็พาหนึ่งไปพอไปถึงตำหนักของร่างทรงลุงหนักยังไม่ทันพูดอะไร ร่างทรงเห็นก็พูดขึ้นมาเลยว่าไม่น่ารอดแต่ว่าจะลองทำน้ำมนต์ให้อาบให้กินดูภายใน3 วันรอดไม่รอดเดี๋ยวก็รู้ หลังจากพิธีในวันแรกพอตกเย็น หนึ่งสามารถกลับมาพูดรู้เรื่องแต่ยังไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่แต่พอเช้าวันที่2หนึ่งกลับมาเป็นเหมือนเดิมมีอาการเหม่อลอยไม่พูดไม่จา ร่างทรงบอกว่าคนที่ทำของใส่เขารู้แล้วว่า เรากำลังจะถอนของเขาและคนทำของจึงทำพิธีอัดของเข้ามามากกว่าเดิมคราวนี้หนึ่งร้องโหยหวนขึ้นมาเสียงดังมาก แต่เสียงของหนึ่งกลับไม่ใช่เสียงของตัวเอง ร่างทรงก็ถามว่ามึงเป็นใคร กูไม่บอกหนึ่งตอบมึงต้องการอะไรเอาบุญไหมกูไม่เอา แล้วมึงจะเอาอะไรร่างทรงถามกูจะเอาชีวิตมัน ร่างทรงก็ถามและต่อรองไปเรื่อยๆหนึ่งก็บอกว่ากูไม่เอาอะไรทั้งนั้นกูต้องการชีวิตมันต้องตายกูถึงจะหลุดร่างทรงจึงสวดไล่อัดเข้าไปจนหนึ่งสลบไปพอหนึ่งสลบฟื้นกลับมาปรากฏว่าอาการที่เคยเป็นก็หายเป็นปกติจนทุกคนคิดว่าหนึ่งคงรอดแล้วพอเข้าวันที่3ร่างทรงก็ทำพิธีให้เหมือนเดิม อาการหนึ่งดูปกติไม่เหม่อลอย จนร่างทรงคิดว่าคงถอนของได้แล้วจึงให้เก็บของกลับบ้าน ถ้ารอดก็รอดมันคงดีขึ้นแล้วแหละ ร่างทรงก็พูดประมาณนี้โดยที่ร่างทรงไม่ได้คิดเงินแม้แต่บาทเดียว หลังจากเก็บของเสร็จจังหวะที่หนึ่งกำลังจะขึ้นรถกลับบ้าน อยู่ๆหนึ่งก็ร่วงหมดแรงลงที่ข้างรถตาค้างและกลับไปเหม่อลอยเหมือนเดิมถามอะไรไม่พูดร่างทรงเลยบอกว่าแบบนี้ไม่รอดแน่ๆ ให้เต็มที่ไม่เกิน1 เดือนของมันแรงมากจนถอนไม่หมดต้องให้คนทำเป็นคนถอนเท่านั้นอีกอย่างผีตนนี้ถูกสั่งมาถ้าเขาอยากเป็นอิสระก็ต้องทำให้อีหนูนี้ตายตามคำสั่งที่มันได้รับมาหลังจากพากลับบ้านมาหนึ่ง ก็กินอะไรไม่ได้เลยป้อนใส่ปากก็ไหลออกหมด สุดท้ายต้องพากลับไปโรงพยาบาลประจำอำเภออีกครั้งทางโรงพยาบาลก็ส่งตัวต่อไป ให้โรงพยาบาลประจำจังหวัดพอมาถึงโรงพยาบาลประจำจังหวัดหมอก็ให้หนึ่งสายเครื่องช่วยหายใจให้เลือดเพราะตอนไปถึงหนึ่งตัวซีดมาก และหมอจะทำการตรวจอย่างละเอียด ให้ในวันพรุ่งนี้เช้าพอตอนเช้าหมอก็พาหนึ่งไปตรวจทุกอย่างเท่าที่ตรวจได้แต่ก็ไม่เจออะไรผิดปกติหาสาเหตุไม่พบหมอจึงขอเจาะเลือดตรวจใหม่อีกครั้งและเอาเนื้อเยื่อไปตรวจซ้ำอีกที ในขณะที่หนึ่งพักฟื้นอยู่ในห้องในบางครั้งจะมีอาการความดันสูงปรี๊ดขึ้นมาบางครั้ง ก็ตกฮวบลงไปจนพยาบาล ต้องวิ่งดูอยู่ตลอดแต่สักพักหนึ่งความดันก็กลับมาปกติเป็นแบบนี้อยู่ตลอด พยาบาลที่คอยเฝ้าหนึ่งเล่าว่าตอนกลางคืนหนึ่งจะลืมตาค้างตลอดไม่หลับเลยพอพยาบาลเข้าไปตรวจก็ถามว่าคนไข้ตื่นแล้วรอคะหนึ่งก็ไม่ตอบถามว่าเจ็บตรงไหนไหมหนึ่งก็พูดออกมาแบบว่าฟังไม่รู้เรื่องพยาบาลจึงถอดเครื่องช่วยหายใจออกถึงได้ยินเสียงหนึ่งบอกว่าท้องพยาบาลก็คิดว่าเจ็บท้องจึงเอาที่ฟังเสียงของแพทย์มาฟังที่ท้องของหนึ่งแต่พอฟังดูดีๆมันเหมือนมีอะไรสักอย่างวิ่งอยู่ในท้องเลยคิดว่าน่าจะเป็นเนื้องอกหรืออะไรสักอย่าง เช้าวันต่อมาพยาบาลเข้ามาตรวจและพรว่าหนึ่งหลับอยู่จึงเข้าไปปลุกและถามอาการตามปกติแต่เรียกยังไงหนึ่งก็ไม่ตื่น พยาบาลจึงไปแจ้งอาการให้หมอฟังหมอจึงพาหนึ่งไปส่องกล้องแต่ก็ไม่เจออะไร แถมพยาบาลยังโดนหมอตำหนิว่าเธอง่วงนอนหรือเธอคิดไปเองหรือเปล่า เนื่องจากตรวจไม่เจออะไรพอตกกลางคืนก็เหมือนเดิม พยาบาลพยายามสอบถามหนึ่งหนึ่งก็พูดแต่ฟังไม่รู้เรื่องเหมือนเดิมพยายามเข้าไปฟังใกล้ๆแต่ก็ฟังไม่รู้เรื่องอยู่มาเรื่อยๆจนเข้าเช้าวันที่7ของการรักษาวันนั้นหนึ่งลืมตาตื่นขึ้นมาในตอนกลางวันเป็นครั้งแรกพยาบาลก็เข้าไปถามว่าต้องการอะไรไหมแต่ที่น่าแปลกคือหนึ่งตื่นขึ้นมาเหมือนคนปกติมีเรี่ยวแรงพอที่จะหยิบเครื่องช่วยหายใจออกจากปากตัวเอง แล้วก็บอกว่าหิวน้ำพยาบาลก็งงว่าทำไมอาการของหนึ่งถึงดีขึ้นมากจนผิดปกติจึงของวัดความดันตรวจร่างกายเบื้องต้นพอเสร็จก็เอาน้ำให้กินและถามว่ากินอะไรอีกไหม หนึ่งก็บอกว่าหิวข้าวพยาบาลจึงบอกว่าเดี๋ยวอาหารก็มาแล้วหนึ่งก็บอกว่าไม่มีให้กินก่อนรอหิวมากเลยพยาบาลจึงไปซื้อโจ๊กมาให้กินหนึ่งและดูหิวมากกินโจ๊กจนหมด เมื่อลุงหนักทราบว่าลูกสาวอาการดีขึ้นแกจึงรีบเดินทางมาจากบ้านมายังโรงพยาบาลพอแกมาถึงเห็นลูกแกดีขึ้นแกก็ตกใจมาก เพราะหนึ่งนอนแน่นิ่งเป็นผักมา7 วันเต็มและคำแรกที่หนึ่งพูดกับลุงหนักคือ พ่อหนึ่งอยากกลับบ้าน ลุงหนักก็ถามว่าหนึ่งหายแล้วหรอหนึ่งก็งงว่า หายอะไรหรอพ่อหนูเป็นอะไรหรอลุงหนักก็บอกว่าอ้าวมึงนอนไม่รู้เรื่องมา6 วันเลยนะ เวลาประมาณ 10 โมงกว่าหมอใหญ่ลงตรวจคนไข้พอหมอมาหนึ่งลุกขึ้น นั่งทำให้หมอรู้สึกตกใจยิ่งกว่าลุงหนักเสียอีก เพราะว่าวันนี้หมอกำลังจะนำผลตรวจของหนึ่งมาแจ้งให้กับลุงหนักฟังหมอบอกว่าผลอาจจะไม่100%เท่าไหร่แต่พอจะสรุปคร่าวๆได้ว่าหนึ่งมีอาการสมองตายคงไม่ฟื้นขึ้นมาแล้ว หมอซักถามอาการกับหนึ่งแต่หนึ่งไม่รู้เรื่องอะไรเลยบอกอะไรไม่ได้เพราะตัวหนึ่งเองรู้สึกปกติทุกอย่างหมอถึงกับพูดออกมาว่าเป็นหมอมา 20 ปีไม่เคยเจอเคสอะไรแบบนี้เลย หลังจากที่ตรวจอาการดูแล้วทุกอย่างเป็นปกติดีหมอจึงอนุญาตให้หนึ่งกลับบ้านได้ เที่ยงวันนั้นลุงหนักก็พาหนึ่งออกจากโรงพยาบาล นั่งรถตู้โดยสารกลับบ้านหนึ่งก็คุยกับพ่อตลอดทางจนมาถึงตัวอำเภอประมาณบ่าย 3ลุงหนักก็ถามว่าเดินไหวไหม ถ้าไม่ไหวพ่อขี่รถข้ามมารับเพราะว่าแกจอดรถมอเตอร์ไซค์ไว้ฝั่งตรงข้ามหนึ่งก็บอกว่าไหวพ่อและหนึ่งเดินข้ามถนนไปพร้อมกลับลุงหนัก แล้วขึ้นมอเตอร์ไซค์กลับบ้านระหว่างทางหนึ่ง ก็พูดขึ้นมาว่าหนูขอกอดพ่อหน่อยได้ไหมลุงหนักก็บอกว่าได้สิลูกเป็นอะไรละ หนึ่งนั่งกอดพ่อจนมาถึงบ้านพอลงรถมอเตอร์ไซค์หนึ่งก็ไปนั่งเปลที่ผูกไว้หน้าบ้านลุงหนักก็ถามว่าหนึ่งจะกินข้าวหรือกินข้าวต้ม ไม่เอาข้าวต้มหรอกพ่อหนูเบื่อแล้วเอาข้าวดีกว่าหนึ่งก็บอกว่าอีกว่าพ่อหนูอยากได้น้ำแข็ง ลุงหนักก็เดินไปซื้อมาให้พอได้น้ำแข็งมาหนึ่งก็กระชากถุงน้ำแข็งจากลุงหนักแล้ว เอาน้ำแข็งไปไว้ที่ท้องลุงหนักเห็นท่าทีแปลกๆของลูกสาวจึงถามว่า อ้าวหนึ่งเป็นอะไรหรือเปล่า มันร้อนในท้องพ่อร้อนมากจนทนไม่ไหวแล้ว งั้นพ่อโทรตามรถพยาบาลให้ไหวไหม ไม่ไหวแล้วพ่อร้อนมากเลยหนึ่งพูดด้วยสีหน้าที่ไม่สู้ดีนักระหว่างที่รอรถโรงพยาบาลมารับหนึ่งก็นิ่งไปแต่ยังลืมตาค้างอยู่ เมื่อรถพยาบาลมาถึงก็รีบเขามาวัดชีพจรพบว่าชีพจรของหนึ่งไม่เต้นแล้วเจ้าหน้าที่จึงถามลุงหนักว่าจะให้ปั๊มหัวใจไหม ถ้าปั๊มไม่ขึ้นไม่เป็นไรใช่ไหมลุงหนักที่ไม่มีทางเลือกจึงบอกว่าปั๊มเลยไม่เป็นไรหรอกจริงๆลุงหนักก็ทำใจไว้บ้างแล้วล่ะ เจ้าหน้าที่ปั๊มกันอยู่พักใหญ่แต่ชีพจรของหนึ่งก็ไม่กลับมาลุงหนักที่เฝ้าลูกสาวตัวเองอยู่ไม่ห่างก็ร้องไห้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับ